สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย อ้าว คลิปนี้นะคะ แอดลงชุดนี้ให้อีกรอบเด้อ สงสัยหลายๆ คลิปมันทับนะคะ เด่นล่างนะคะ ที่ FC ก็รอนะคะ แอดก็ลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลงให้ใหม่นะคะ แม่ๆ ว่าแม่ๆ หาบ่เจอเนาะ หลายๆ ท่านเลยนะคะ สงสัยเฮ็ดหน้าปกงามเกินไป <laughs> เปลี่ยนทุกวันนะคะ หน้าปก สูตรนี้นะคะ ทุกคน สูตรเด่นล่างนะคะ เข้า 25 งวดติดแล้วเนาะนะคะ อย่างน้อยก็พอรู้ทิศรู้ทางนะคะ ทุกคนนะคะ พอรู้ทิศรู้ทางเนาะ รู้ทิศรู้ทางนะคะ อาจจะแบบว่าหลายตัวนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็ยังพองมไปได้นะคะ รู้ทิศรู้ทางนะคะ ว่าล่างมันจะมาตัวไหนนะคะ เพราะว่ามันก็เดินยาวนะคะ ทุกคน จะติดตัวไหนก็ช่างนะคะ ก็ขอให้ <coughs> มีห้าตัวนี้ไว้บ่ค่ะ แอดบอกแล้วนะคะ มันจะกอดกันมา แต่มันก็กอดกันมาจริงๆ นะคะ คือมันกอดตัวมันเองมานะคะ 77 แล้วก็ 78 ก็ไปบนเนาะ งวดนี้นะคะ จากสถิตินะคะ ถ้ามันได้กอดกันมาแล้วนะคะ มันก็ชอบกอดกันมาเนาะ ถ้ามันได้กอดกันมาแล้วนะคะ มันก็กอดกันมา ห่วย มันกอดกันมาสองสามงวดติดเด้ค่ะทุกคน ถ้ามันได้กอดกันมานะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าไม่มานี่จะไม่มายาวเลยนะคะ จะมาแค่ตัวเดียวนะคะ แต่ถ้าได้กอดกันมานะคะ มันจะกอดกันมา อันนี้ก็สองงวดแล้วนะคะ ที่มันกอดกันมานะคะ ก็คือ 77 นะคะ 78 นะคะ ก็เป็นผลพลอยได้ไปบนนะคะ อย่างน้อยก็ได้พอรู้ทิศรู้ทางแล้วนี่นะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ 789 นี่ออกบนเลยเนาะ แอดก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะคะ ว่ามันไปเด่นบนไหมนะคะ ลืมข่าว เวลาทำสถิตินะคะ ทำแต่ล่างไม่ได้เขียนบนด้วยนะคะ ลืมข่าวค่ะ ก็เลยไม่รู้เลยทีนี้นะคะ บาดนี้ต้องเขียนบนล่างค่ะ แต่ก็เหมือนเดิมแหละค่ะ <laughs> ติดนิสัย โอ้ย แอดหัวกะตื่น ลมหนาวค่ะ นี่นะคะ สถิตินะคะ เวลามันได้กอดคอกันมานะคะ ทุกคนนะคะ นี่ดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคน อันนี้หน้าเก่านะคะ เราเปลี่ยนใช้เล่มใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนใช้เล่มใหม่เนาะ หวยออกวันพฤหัสนะคะ ทุกคน <laughs> แอดหัวกะตื่นเสียง ตื่นขึ้นมาเห็นแต่ FC บอกว่าหาแนวทางตัวนี้บ่เจอนะคะ หาแนวทางเด่นตัวนี้ไม่เจอไหนนะคะ นี่ เห็นไหมนี่มันกอดคอกันมานะคะ อันนี้ 54 ใช่ไหมคะ 50 นี่ไม่ได้เนาะ นี่ ถ้ามันไม่มา อ๋อ มันก็จะเว้นเนาะทุกคนนะคะ อันนี้ 23 นะคะ มันกอดคอกันมา 54 23 นะคะ งวดต่อมาประมาณสามงวดค่ะทุกคน สามงวดนะคะ งวดหน้ามีสิทธิ์ลุ้นค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นที่มันจะกอดคอกันมาอีกหนึ่งงวดนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะคะ นี่ จากสถิตินะคะ เวลาที่มันกอดคอกันมาเนาะ กอดกันมานะคะ เวลาที่มันกอดกันมา มี 5423 นะคะ แล้วก็มา 36 นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เห็นบ่ งวดนี้มันกะ 58 นะคะ กอดกันมา 58 งวดนี้ก็เป็น 7778 นะคะ 7778 เนาะ นี่งวดที่สองนะคะ งวดที่สามก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ อีกหนึ่งงวดนะคะ อีกหนึ่งงวด หรือมันจะเว้นงวดนะคะ อีกหนึ่งงวดค่ะ มีโอกาสที่จะกอดคอกันมาอีกนะคะ ก็คือเด่นล่างของเรานะคะ มันก็ห้าตัวแล้วเนาะ มันก็ครึ่งเลขแล้วนะคะ ก็มีสิทธิ์ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าอันนี้แอดให้เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เด่นล่างอย่าง แต่ว่า 789 นี่ไปนี่เลยเนาะ ไปสามตัวบนเลยนะคะ นี่ 97877 นะคะ 97877 เด่นตัวนี้ใช้งานดีนะคะ เด่นตัวนี้ใช้งานดี เอ้า พอได้รู้ทิศรู้ทางเนาะทุกคนเนาะ ดีก็งมหาหอยหาปูหาปลาค่ะ <laughs> อย่างน้อยก็แคบลงมาอีกสักจึ้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้แบบว่าอาจจะไม่ได้ช่วยได้เยอะนะคะ แต่อย่างน้อยก็แคบลงมาอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าสูตรมันก็เดินนะคะ สูตรมันเดินค่ะทุกคนนะคะ ถ้าสูตรเดินเราก็ปล่อยให้มันไปต่อนะ <laughs> เรียกว่าเปลี่ยนสูตรได้แอดว่าซั่นติ เอาลองเบิ่งค่ะทุกคน ช่วงนี้แอดก็พาเข้าป่าเข้าดงบ่ค่ะ โอ้ย มีทุกตัวยกเว้นตัวออกว่าซั่นติ อ่ะ ไหนละสถิติหวยค่ะ อึนมึนงงอยู่นะคะ เอาได้กันไหมเนาะ ลาวพัฒนา แอดถืกลาวพัฒนากิน แอดละอึนมึนงงอยู่นะคะ นี่นะคะ อันเห็นไหม ไม่ได้เก็บสถิติบนอีกแล้วนะคะ ก็หลักสิบหน่วยนะคะ ล่างนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ มาดูกันนะคะ งวดนี้ให้ตัวไหนนะคะ เราจะเอาสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ไปประกบกับสูตร 10 นะคะ 10 ล่างแอดนี่เข้าดีนะคะ อาจจะแบบมันหลุดสองงวดนะคะ แต่ว่าเอามาประกบกันแล้วเข้าคู่ดีๆนะคะทุกคน แต่ว่ามาตัวกลับนะคะ มาตัวกลับ นี่แอดให้ดูนะคะ นี่งวดนี้ให้ไป 5678 นะคะ ท่านที่ดูแล้วก็นี่ มีโอกาสกอดคอกันมาอีกค่ะ ถ้ากอดคอกันมาอีกจะเป็นตำแหน่งไหนนะคะ น่าจะเป็น 789 นะคะ แอดเดาเอานะคะ น่าจะเป็น 789 นะคะ ที่ว่าถ้ามาอีกนะคะ น่าจะดึง 7 ลงมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ ตามสถิตินะคะ ตามสถิติที่เรามีนะคะทุกคน ตามสถิติที่เรามี 7 มาล่างบ่อยไหมเนาะนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดเบิ่งแป๊บหนึ่งนะคะ 7 มาล่างบ่อยไหมนะคะ อ๋อ โอ้ย ตั้งแต่เดือนนี้นะคะ ทุกคน โอ้ เราก็ไม่ได้สังเกตเลยนะคะ นี่ตั้งแต่นี่นะ 1 เดือน 10 นะคะ 1 เดือน 10 ค่ะทุกคน 1 เดือน 10 นะคะ หวยเพิ่งออก 7 นี่มี 87 งวดหนึ่งนะคะ มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่จะเป็น 87 78 ลงล่างนะคะ แล้วก็มา 77 ค่ะ ป๊าด แอดเพิ่งรู้นะคะว่าล่าง 7 ไม่มี โอ้ย เราก็เพิ่งสังเกตนะคะ โอ้ ปีนี้นะคะ 7 เพิ่งมาสองครั้งนะคะ นี่ทุกคนนะคะ เพิ่งออกงวดไหนนี่ งวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ มันก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ 9 10 ป๊าด เก้างวดเลย 7 หัวก็มาค่ะทุกคน โอ้ บ่แม่นบ่มีโอกาสมาแล้วบ่ 7 ล่างนะคะ ทุกคนนะคะ เก้างวด 10 งวดนะคะ เพิ่งจะมา ปีนี้เพิ่งมาสองครั้ง ตั้งแต่ปีก่อนนี่นะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาที่เราเก็บสถิติมาเนาะ ตั้งแต่ปีก่อนนะคะ ทุกคนนี่ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างก็มีประโยชน์เด้อ อย่าลืมไปดูเด้อค่ะ นี่ 10 ล่างแอดปะทะกับเจ้าแม่นะคะ เล็งไว้แล้ว ข่อยเตรียมฟันแล้วล่าง ฟัน 70 นะคะ งวดก่อนนี้แอดฟัน 70 นะคะ มา 77 นะคะ เสียดายแต้มหลุดนะคะ ถ้าแต้มไม่หลุดนี่ก็จะได้เต็มๆเลยนะคะ ทุกคน เสียดายเนาะ แต้มหลุดค่ะทุกคน 77 นะคะ โอเค หมดทุกอย่างนะคะ มาติดตัวเดียวคือไปไม่ถึง 4 นะคะ แต้มมึงที่ละ โอ้ แต่ว่าหวยก็มาทางทิศทางสูงเนาะ นี่มีแต่ 7 แต่ 8 แต่ 9 ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เนาะ 78901 หวยก็มาทางนี้หมดเลยก็จะเนาะ นี่นะคะ แอดฟัน 70 ล่างงวดก่อน ฟัน 70 ล่างแล้วดันมา 77 ข่อยฟันอีหยังก็งวดนะ ข่อยฟัน 78 มันมาออกงวดนี้ ไว้ออกบนออกล่างก็ซ่าง <laughs> ฟันล่างออกบนก็ถือว่าถืกคือเก่าอะติ โอ้ย แอดก็เว้าไปจังซั่นล่ะค่ะทุกคน เอาลองเบิ่งเด้อค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตาม ไหนล่ะ เขียนให้ก่อน อันนี้เขียนตัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นงวดที่ 25 แล้วนะคะ เข้า 25 งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 26 นะคะ เราก็มีอย่างนี้ให้ดูนะคะ นี่แอดเขียนไว้อยู่นี่ งวดเด้อ นี่งวด 25 งวด 26 นะคะ ไปต่อได้ไหมนะคะ โอกาสกอดคอกันมาสูงนะคะ นี่นะคะ กอดคอกันมาจะเป็นตัวไหนนะคะ โอ้ย ข่อยก็เล็ง 79 แล้ว วันพฤหัสบดีบ่ วันพฤหัสนะคะ หวยออกวันพฤหัส เลขตรงคี่ค่ะ จับตามองเลขคี่ไว้นะคะ วันพฤหัสนะคะ กอดคอกันมาเองได้ไหมนะคะ ประกบคู่เลยค่ะ ทุกคน ประกบคู่เลยนะคะ ประกบคู่กับ 10 ล่างแอดนะคะ เดี๋ยวแอดประกบคู่แล้วสิตัด แอดเหลือแค่ล่าง เหลือแค่อย่างเดียวตอนนี้นะคะ คือแต้มนะคะ แต้มมีปัญหาอยู่นะคะ ช่วงนี้รัฐบาลไทย ถึงมันจะเพิ่งจะหลุดนะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้หลุดอะเนาะ ก็ลองดูสูตรใหม่นะคะ ปรับใหม่ค่ะ เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าปรับใหม่ ไม่มีน้อยลงค่ะ ช่องนี้ไม่มีเลขน้อยลง มีแต่จะเพิ่มขึ้นนะคะ <laughs> ลองเบิ่งจ้ะแม่ๆ แคปไว้เบิ่งจ้ะ 5 6 7 8 9 นะคะ ไผสิไปตัวใดก็ติดม้วนนี้ไว้ค่ะ เราก็ดูตำแหน่งเลขมันเดินนะคะ ตำแหน่งเลขมันเดิน แต่ว่าตำแหน่งนี้นะคะ นานๆ มันก็มาทีนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ มันเพิ่งมา มันก็ถือว่าเพิ่งมาแค่พวกปีนี้นะคะ มันก็มา 1 2 อันนี้เนาะ ใช้เดือน ตั้งแต่เดือนนี้นะคะ เดือนมกราคมบ่ นี่นะคะ 1 2 3 3 งวดค่ะ โอ้ อันที่สองนะคะ หลักนี้นะคะ มาแค่อันเดียวนะคะ ส่วนมากจะเป็นสามแถวหลังหรือเปล่าเนาะค่ะ ส่วนมากเป็นสามแถวหลังที่เดินเยอะกว่านะคะ เป็นตัวนี้ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น 8 บ่ค่ะ เป็น 8 เดินแล้วบ่ค่ะ 7 ปีนี้ล่างมาแค่สองครั้งนะคะ ถือว่าอ่อนกำลังเลยนะคะ แต่มันก็มาได้เนาะ แต่มันก็มาได้ ฮะ เอานี่นะคะ ทุกคนแคปเอาเลยค่ะ ทุกคนแคปเอาเลยนะคะ เอานี่เด้อค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ ใครมีแล้วก็จับใส่นะคะ อุ้ย แต่ว่าอันนี้ก็สวยดินี่ สวย สวยค่ะ สวย ลองดูเด้อค่ะ 5 6 7 8 9 ลองเอาไปพินิจพิจารณา แล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ลงรอบที่สองแล้ว <laughs> ลงรอบที่สองแล้วนะคะ ให้แอดลงหลายๆรอบแล้วบ่เป็นหยังค่ะ ไม่เห็นแนวทางไหนสอบถามได้นะคะ ถ้าแอดเห็นนะคะ แอดก็จะตอบนะคะ ตอบคอมเมนต์ ถ้าไม่เห็นก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าบางครั้งนะคะ FC คอมเมนต์นะคะ แอดไม่เห็นค่ะ แต่ว่ามันมีจำนวนขึ้นนะคะ จำนวนคอมเมนต์น่ะมันขึ้นนะคะ แต่แอดอะหาคอมเมนต์ไม่เจอนะคะ อ๋อ แอดก็ผู้ใดอันอีหยังคอมเมนต์หยังเนาะ หาเพิ่นถามหยังเนาะค่ะ บางทีก็ 3 วันไปแล้ว มันเพิ่งเด้งขึ้นมานะคะ แจ้งเตือนแอดนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อัน FC ถามหลายปานนั้นเนาะจ้ะเนาะ พอตอบได้ก็ตอบนะคะทุกคน บางที FC ก็หาแนวทางไม่เจอนะคะ ลองดูค่ะ ทุกคนลองดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ